เริ่มถึงพื้นแล้วเนี่ย นี้เรามา ดูกวักมรกตด่างกันนะครับ นี่ครับ ดูความสวยงามครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นต้นที่เกิดจากกอนะครับ จะสังเกตว่ากอเขาจะเขียวมาก นี่ จะแตกกอมาแล้วจะด่างนะครับ กวักเขาจะ สามารถให้หน่อที่ด่างได้นะครับถึงแม้ว่าจะแยกออกมาจาก กอที่มัน เขียวก็ตามนะครับ อันนี้พามาดู กวักที่ชำใบไว้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ด่างครับมีทั้งงอกออกมาด่างเขียวก็มีนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ นี่ก็รอดูนะครับ นี่ครับ สังเกตดู กำลังงอกออกมาแทงกิ่งหน่อออกมาครับ เยอะเลยครับ นี่ ต้นนี้สวยมากครับ ต้นนี้ใบใหญ่มากสังเกตดู นี่นะครับประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตอีกตัวนะครับ แต่ว่าเป็นกวักมรกตด่างแบบ ใบยาวนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมในท้องตลาดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใบเขาไม่ค่อยคอมแพคกระชับ นี่ แต่ก็มีเป็นกอเหมือนกันนะครับลักษณะทรงต้นคล้ายๆกันเลยลองดูครับนี่ นี่ แต่ก็ด่างสวยนะผมว่า ใช้ได้เลย ไม่แพ้ตัวใบกลมธรรมดานะครับอันนี้พามาดูอีกต้นหนึ่งครับ จะให้ดูว่า ใบของกิ่งที่ผมเอามาชำนะครับ มันจะไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับ แต่ดูหน่อที่ออกมาครับ นี่เป็นไง ด่างสวยมากครับ ด่างสวยมากๆอันนี้ใบเขายังไม่คลี่ออกมานะครับถ้าใบคลี่นี่คงจะสวยมากกว่านี้นะครับ ลองดูครับนี่ ครับ นี้พามาดูวิธีการชำใบนะครับ ผมก็จะใช้ตัดใบมาใบเดียวนะครับแล้วก็ปักลงไปในดินเลย ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ งอกหรือไม่งอกครับมันก็อาจจะมีใบที่มัน ตายไปบ้างครับก็ไม่เป็นไร นี่ ก็ใช้เป็นดินใบก้ามปูนี่แหละครับผสมมะพร้าวสับชำง่ายๆครับขอให้มีความชื้นก็เพียงพอแล้วครับ นี่พาไปดูอีก นี่ นี่ก็ใบสวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ กว่าจะได้กวักมรกตมา หนึ่งต้นครับ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร นี่ อันนี้ผมก็ชำไว้เหมือนกัน นี่ นี่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้พามาดู กวักมรกตที่ขึ้นหน่อมาแล้วกลายเป็น สีทองนะครับ บางคนก็เรียกกวักมรกตสีทอง แต่ผมเรียกมันเผือกนะครับ มันด่างเกินไปจนไม่มีแทบไม่มีคลอโรฟิลล์ แต่ถ้าด่างดีๆต้องประมาณนี้ นี่มีความเขียวบ้างครับ หน่อที่ดีๆจะเป็นประมาณนี้ นี่ มีความเขียวบ้าง แล้วก็มีลายด่างสวยครับ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ผมมองว่ามันสังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้ครับ มันต่ออนาคตต่อไปมันก็จะกลายเป็นกวักใบเหลืองแล้วก็ใบไหม้ไปตามกาลเวลา นี่ครับ ถ้าเป็นผมเลือกผมจะเลือกแบบนี้มากกว่า นี่ ด่างอย่างนี้สวยครับ แทงหน่อมาด่างอย่างนี้สวยมาก ส่วนตัวชอบแบบนี้ครับ นี่ ใบสวยมาก แต่นี้ใบเขายังคลี่ไม่เต็ม ต้องลุ้นต่อไปครับ ประมาณนี้นะครับ การดูกวัก นี้จะพามาดู กวักมรกตด่างกอใหญ่ที่เป็นกอแม่นะครับ แต่ว่าผมตัด กิ่งที่ด่างๆออกไปชำหมดแล้ว ดูครับ ผมตัดกิ่งที่ด่างๆออกไปชำหมดแล้ว แต่สังเกตดูว่าหน่อใหม่เขานะครับ ที่กำลังจะเกิดมา เริ่มจะมีความด่างเกิดขึ้นแล้วนะครับ โดยเฉพาะด้านด้านในนี้ เดี๋ยวพาไปดู ดูครับ นี่เห็นไหมครับ ดูหน่อด้านในนี้ครับ ด่างสวยมากๆครับ อยู่กลางกอเลย เห็นไหมครับ นี่ นี่ สวยมากๆ ทั้งๆที่ก้านอื่นๆมีความเขียวนะครับ แต่ หน่อนี้มีมีด่างเยอะมาก นี่ หากมีข้อสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mao Garden ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ